3 นาทีกับ Harley-Davidson สวัสดีครับ ผมช่างบอสนะครับ วันนี้เรามีแคมเปญดีๆ มาแนะนำคือตรวจเช็คฟรี 32 รายการ32 รายการเนี่ย <coughs> มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบคร่าวๆนะฮะให้ลูกค้าได้ฟังกันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่หน้ารถเลยเนาะ ยางครับ ระบบ ลมยางความลึกของดอกยาง นะฮะ torque ของน็อตต่างๆรอบคัน รวมถึง ระบบเบรก ความหนาของผ้าเบรก ระบบน้ำมันเบรกว่ามีความชื้นเกิดขึ้นใน กระปุกน้ำมันเบรกเนี่ยเท่าไหร่เราจะมีเครื่องมือเป็นการตรวจเช็คครับแล้วก็ หล่อลื่นจุดหมุนต่างๆไม่ว่าจะเป็น ฟอร์บอร์ด พักเท้าคนซ้อน หรือ มือเบรกมือคลัตช์ นะฮะ อันนี้รวมถึงการ ดูน้ำมันเครื่อง ระดับน้ำมันเครื่องสีของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมัน primary แล้วก็ ตรวจเช็คสุขภาพของแบตเตอรี่ด้วย สุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยเราดูจากโวลต์ที่แสดงแล้วระบบไฟชาร์จที่เกิดขึ้นบนรถว่าได้ตามค่ามาตรฐานไหม ทั้งนี้รวมถึง พวกน็อตคาลิปเปอร์นะฮะต่างๆน็อตยึดท่อน็อตคอท่อ ลูกปืนคอลูกปืนล้อนะครับ เพื่อให้ ลูกค้าเนี่ย มั่นใจในการเดินทางและรถของลูกค้าเองนะครับ ซึ่ง <coughs> ถ้าสนใจ ติดต่อ book คิวมาได้ที่ เบอร์ 061 นะครับ 819 3161 นะครับ service ธนบุรีนะครับ อย่างน้อยก็ ฝากติดตาม Harley-Davidson ธนบุรีไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ